กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของวันใหม่ไทย พี บี เอส นะคะคุณผู้ชมที่รอคำตอบนะคะจะเฉลยอยู่ในข่าวที่จะอ่านให้คุณผู้ชมได้ชมหลังจากนี้นะคะเป็นข่าวเรื่องมาตรการในการช่วยกันอนุรักษ์พื้นที่อุทยานแห่งชาติทางทะเลทางแถบทะเลอันดามันนะคะ
ครับ
วันหยุดยาวสงกรานต์ที่ผ่านมาแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดต่างๆก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะคะคุณผู้ชมก็ชี้ให้เห็นว่าตอนนี้ที่ทางการท่องเที่ยวในประเทศน่าจะกลับมาฟื้นตัวและก็สร้างเม็ดเงินสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้เป็นความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ เช่นเดียวกับแหล่งท่องเที่ยวอุทยานทางทะเลฝั่งอันดามันนะครับอย่างหมู่เกาะสิมิลันและก็เกาะตาชัยก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับวันใหม่ไทย พี บี เอส ครับลงพื้นที่สำรวจก็พบว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวปรับตัวและก็ให้ความร่วมมือทำตามข้อบังคับของอุทยานและนักวิชาการเป็นอย่างดีเลยครับ
ค่ะ
พาไปดูนะครับชายหาดสีขาวน้ำทะเลสีครามสดใสหินเรือใบนะครับตั้งเด่นตัดกับขอบฟ้าคือสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่เกาะแปดถือว่าเป็นจุดเด่นของสิมิลันมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับต่างมุ่งหน้าไปเยือนเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงทางด้านดำน้ำลึกที่สวยงามติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกครับโดยวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับนอกจากหมู่เกาะสิมิลันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของทะเลอันดามันแล้วเกาะตาชัยครับซึ่งถือว่าตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆอีกด้วยครับเพราะว่ามีกระแสข่าวปิดเกาะตาชัยและก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นะครับยิ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาชมความงดงามทางธรรมชาติบนเกาะตาชัยเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่อุทยานจึงร้องขอให้ช่วยการรักษาความสะอาดและก็ต้องปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของอุทยานด้วยนะครับ
ทุกบริษัทให้ความร่วมมือดีมากครับค่อนข้างดีมาก ทีนี้เราก็ต้องมาบังคับใช้กับนักท่องเที่ยวอย่างบางทีนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม ซึ่งไม่ได้มากับบริษัททัวร์ เขาอาจจะเอาภาชนะที่โฟมหรือขวดแก้วหรือ อาหารเศษอาหารอะไรอาหารอะไรที่เราไม่อนุญาตให้นำขึ้น นะครับเราก็จะใช้การตักเตือนถ้าตักเตือนครั้งแรก เขายอมทำตามเราก็ไม่ ไม่ไม่ทำขั้นต่อไปคือขั้นต่อไปคือปรับ เตือนแล้วถ้าไม่ทำเราจะปรับ ตามระเบียบของกรมอุทยานครับ
จากความร่วมมือของผู้ประกอบการซึ่งมุ่งหวังให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและควบคู่ไปกับการอนุรักษ์นะคะผู้ประกอบการท่องเที่ยวทุกรายก็มีการปรับตัวตามข้อบังคับของกรมอุทยานโดยปลูกฝังให้ไกด์นำเที่ยวทุกคนต้องชี้แจงข้อบังคับของอุทยานและอธิบายให้เห็นถึงความสำคัญของธรรมชาติซึ่งควรค่าต่อการรักษาให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะซึ่งถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นอกจากนี้ผู้ประกอบการยังได้เปลี่ยนภาชนะอาหารให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งก็นำเอาภาชนะที่ทำมาจากชานอ้อยมาให้บริการกับนักท่องเที่ยวและนำขยะทั้งหมดที่นำมาจากฝั่งขนกลับไปกำจัดทั้งหมดค่ะ
อยากให้ทางอุทยานหรือว่าเจ้าหน้าที่หลาย ๆ ท่านกลับมาถามผู้ประกอบการอย่างเราว่า ขยะนั้นไปไหนเราเป็นนักอนุรักษ์ เราเป็นผู้ประกอบการเราหากินทางด้านนี้เราไม่มีทางที่จะเอาขยะไปทิ้งที่เกาะแน่นอน เชื่อไหมฮะทุกลำเรือของเราทุกลำเลยเราเอาขนขยะกลับ อย่าว่าแต่ขยะของอุทยานอย่าว่าแต่ขยะของเราเองขยะอุทยานเราก็ขนกลับ
ปัจจุบันนะครับรัฐบาลให้ความสำคัญต่อการท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศครับโดยคาดว่าการท่องเที่ยวในปีนี้จะเป็นไปตามเป้าที่วางไว้หลังจากธุรกิจท่องเที่ยวเกิดภาวะซบเซาซึ่งธุรกิจการท่องเที่ยวทางทะเลก็ถือว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่สามารถดึงเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นจำนวนมากครับดังนั้นการร่วมมือกันของผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจึงต้องมีการปรับตัวให้เป็นไปตามข้อกำหนดของอุทยานและก็เป็นไปตามคำแนะนำจากนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมโดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือนักท่องเที่ยวที่ต้องช่วยการปกปักรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานต่อไปด้วยนะครับ